เจอไอ้หมัดยางยืดครับ สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
ฟอร์มดีมากไฟต์ล่าสุด
ครับผม
เป็นไงบ้างพอใจผลงานตัวเองไหม
ก็พอใจครับ เป็นไปตามที่แบบว่าวางแผนมาครับผม
ไม่เหนื่อยไม่เจ็บอะไรเลยนะเนี่ยไม่มีบอบช้ำอะไรเลย
ไม่ไม่ครับสบายสบายครับ
ตอนนี้ ranking เราก็ต้องขึ้นแล้วดิชนะหรืออยู่ที่เดิมปะ
ลดลงมาครับลดลงมา ตอนแรกเลยอันดับ3ครับผม
เออเออเออ
แล้วก็ลดลงมา4ตอนนี้ลดลงมา5ละ
อ๋อห้าเห็นบอกว่าอยากเจออันดับหนึ่งอะ
ใช่ครับ ผมไม่ได้ท้าไม่ได้อะไรนะผมแต่มันเป็นแผนเฉยๆครับผม
แผนของเรา เป็นแผนเป็น ที่ถ้าเกิดเราชนะ
ที่คิดว่าถ้าเป็นไม่ได้ถ้าเลือกได้
อืม
ก็อยากจะชกครับ โจนาธาน แฮ็กเกอร์ตี้ครับ
แฮกเกอร์ตี้เพราะว่าเขาอยู่อันดับหนึ่งตอนนี้
ใช่
ถ้าเกิดเราชนะเขาเราก็ขึ้นอันดับหนึ่งแทนอะไรประมาณนั้นเพราะว่า
ใช่ ใช่ผมเพราะว่าผมก็ตอนแรกผมเข้ามาผมก็ไม่ได้อยู่ใน ranking ผมชนะอันดับ3
ครับ
แล้วก็ชกกับคนที่อยู่นอก ranking ไปแล้ว
เออ
ทั้งในทั้งนอกผมชกมาหมดแล้วผมก็อยากจะชกคนที่อยู่แบบเหนื
เออ เออ
อจากผมบ้างครับผม
เออเพราะว่าเป้าหมายก็แน่นอนก็ต้องเป็น
เพราะตอนนี้ผมอยู่ต่ำสุดแล้วมันไม่มีใครอยู่ต่ำกว่าผมแล้วเลย
<laughs> เออเออเออมันก็เป็นแผนที่ทุกคนสามารถคิดแบบนี้ได้นักมวยทุกคนเลยนะ
ใช่หลายๆคนที่แบบว่าเป็นรุ่นพี่อะไรเขาก็คิดแบบนี้เหมือนกันครับผม
อืมเพราะว่าเป้าหมายก็ต้องเป็นซูเปอร์เล็กสิอย่างนี้ใช่ปะเพราะเขาเป็นแชมป์โลก
เออ ใช่ครับผม
อืมอืมแต่ว่าเรา
เป็น แก้มือแต่ว่าเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวไม่ได้รีบครับไม่ได้รีบ
เอาไว้ก่อน ตามขั้นตอนตามขั้นตอน
ถ้าผมไปผมต้องไปชัวร์ๆครับ
เออเอาฝากแฟนเนี่ยครับติดตามหน่อย
ก็ฝากทุกๆคนนะครับที่ติดตามผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆจริงๆครับผมไม่รู้จะว่าจะพูดอะไรเพราะว่า มีให้แค่คำขอบคุณครับผมขอบคุณที่รักกันครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ ไป